ไปจ้าง คนในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะเก็บมานะคะ นี่จ้ะ ผักติ้วสวยๆเลยนะแม่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับมิวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มิวก็ไปรับพัสดุมานะคะ พัสดุแม่ส่งมาให้ค่ะ ส่งมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะมิวก็ไปรับเอาตั้งแต่เช้านู่นเลยจ้ะ เดี๋ยวมิวก็จะมาเปิดให้ดูนะว่าแม่ส่งอะไรมาบ้างจ้ะ ลำอีลอกของเราป้าได้เยอะมากเลยนะคะ แม่ส่งมาให้เยอะมากเลยจ้ะ ส่งมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละจ้ะหนึ่งกิโลกว่าๆนี่แหละ ก็จะเป็นลำต้นแบบนี้นะคะลำต้นเล็กๆแบบนี้แหละจ้ะให้แม่ตัดใบมันทิ้งนะคะ รอบนี้แม่ส่งมาประมาณรอบที่สามแล้วแหละจ้ะรอบแรกไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเอาใบมันมาด้วยจ้ะใบมันก็ทำให้ ต้นอีลอกเนี่ยเน่าเปื่อยนะคะ รอบนี้ก็เลยลองแบบว่าตัดใบมันทิ้งจ้ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะจ้ะเนาะสดๆเลยนะคะเดินเบิงเบิงเบิงนี่จะให้ดูเต็มเลยข้างล่างก็เยอะไปหมดเลยจ้ะดู อีลอกนะคะ กองเบลเลอร์เลยจ้า <laughs> ให้ดูสวยๆดีกว่า วันนี้ก็ลมมากๆเลยนะคะ ที่เกาะวันนี้ลมอากาศก็แบบ เย็นสบายจ้ะมันร้อนนิดเดียวนะคะ แต่ว่ามันไม่ร้อนเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมาจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกนะจ๊ะทุกคนนั่นแหละ ตกแรงมากเลยนะคะ ทั่วทั้งเกาะเลยจ้ะ ก็ดีนะคะ แม่ส่งอีลอกมาให้ มันก็ไม่ไม่เน่าเปื่อยนะคะ ไม่ไม่เฉาเดี๋ยวมิวก็จะพานี่แหละโอ้ย เสียงลมนี่แหละมิวก็จะพาทำอีลอกนี่แหละจ้ะก็จะลอกนะลอกเนี่ยตัดนี้แล้วก็จะ ลอกแบบนี้จ้ะ ลอกออกนะคะ ขยะก็อยู่ขยะก็อยู่ข้างล่างนี่แหละจ้ะ ก็จะลอกแบบนี้นะจ๊ะทุกคนแบบนี้จ้ะลอกแบบนี้ อุ้ย ลอกก็จะแบบนี่ หนูจะใส่ถุงมือด้วยจ้ะ เพราะว่ามันคันนะคะ หนูก็เลยต้องใส่ถุงมือจากคราวนี้ ป้องกันไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันคันเหลือเกิน ผู้ใดเคยกินอีลอกจากแกงใส่เห็ดเผาะนะ อร่อยมากเลยเนาะ แม่ส่งมาเป็นรอบที่สองที่สามแล้วล่ะจ้ะ มันก็มีเปื่อยบ้างไม่เปื่อยบ้างนะคะ แต่ว่ารอบนี้บ่เปื่อยเลยจ้ะ บอกให้แม่ตัดลองตัดใบมันทิ้งนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ก็ได้กินอยู่จ้ะ ด้วยความว่าแบบลูกอยากกินเนาะ แม่ก็ส่งมาให้ <laughs> ไปจ้าง ไปจ้าง เอ่อ คนในหมู่บ้านนั่นแหละจ้ะ เก็บมานะคะ เก็บมาเยอะมากเลยจ้ะ ไม่ใช่มันหมดป่าหมดเขาแล้วบอกป่านนี้ <laughs> หนูจะไม่ทิ้งเลยนะ จะเอาหมดเลย เสียดาย แม่อุตส่าห์จ้างไทยบ้านเก็บมานะ ค่าส่งก็ไม่แพงหรอกจ้ะ พอได้อยู่ ส่งมาที่เกาะสมุยมัน มันไม่มีรถเย็นนะคะ มันก็เลยได้แบบได้ส่งอย่างนี้มาจ้ะ ถ้ามีรถเย็นน้ำป่านี้แม่คงส่งเห็ดเผาะมาให้กินแล้วจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ ตัดเป็นแท่งๆแบบนี้นะ แล้วเราก็ไปลวกค่ะ ลวกแล้วมิวก็จะแกงนะ มีผักติ้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมิวจะเอาผักติ้วมาให้ดูนะ เห็นบ่ นี่แหละ เดี๋ยวจะไปเอา อ่า ผักติ้วมาให้ทุกคนดูดีกว่า เดี๋ยวผักติ้วที่แม่ส่งมาให้ห่อใส่ใบตองมา มันก็แบบสดๆอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปเอามาให้ดูแป๊บนึงอ้าว มิวลืมไปมันอยู่ในตู้เย็นอันนี้ มันไม่ได้อยู่ตู้เย็นข้างหลัง <laughs> นี่ มันอยู่ใกล้ๆเรานี่เองจ้ะ มันไม่ได้อยู่ <laughs> ไกลเลย นี่แม่ส่งมาให้เป็นแบบนี้นะคะ ดูห่อใส่ใบตองมาแบบนี้จ้ะ ใบตองก็ยังเขียวอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ก็เสียงรถ อู้ เสียงรถผ่านไปผ่านมา หาท่านด้านี่แหละจ้ะ ผักติ้วด้วยนี่ ผักติ้วนะคะทุกคน ป้าคืองามแท้ เดี๋ยวมิวจะเอาให้ดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นี่จ้ะ ผักติ้วงามๆเลยนะคะ สวยบอจ้ะ นี่แหละ ผลงานได้กินอยู่นะ <laughs> บ้านหมิวมันมีโคกมันมีป่าให้เก็บกิน เอ่ออาหารป่าผักป่าอะไรนี่แหละจ้ะเยอะแยะ ให้ยายหวีนะคะ ไปเก็บให้คนในนี่ละค่ะทุกคนเป็นผลงานที่แม่ส่งมาให้นะคะ อะไรที่ลูกอยากกินแม่ก็จัดให้เลยนะคะมิวเป็นคนที่ชอบกินมากๆเลยจะเป็นอาหารป่านะคะ อาหารป่าอาหารตามฤดูกาลอะไรประมาณนี้แหละจ้ะเพราะว่ามิวเกิดจากบ้านนอกนะคะ แถวบ้านมิวมันก็จะมีโคกมีป่าให้เราเก็บเห็ดเก็บผักอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะมิวก็โตมากับสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เลยชอบกินค่ะนะคะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ละจ้า <laughs> นั่งเฮ็ดยืนเฮ็ดนะคะ ยืนทำประมาณหนึ่งชั่วโมงนู่นเลยจ้ะ มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะ ใครเคยกินบ้างเนาะมิวก็ล้างแล้วนะ ล้างแล้วก็จะเอาไปต้มจะไปลวกสนอก ลวกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันไม่คันนะแม่จ๊ะ แล้วก็จะเอาไว้แกงนะคะ นี่แหละ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ ได้หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะคุณนะ <laughs> ได้หม้อแบบนี้เลย ป้าจิโต มันเป็นลำเล็กๆแบบนี้จ้ะ เห็นบอ มันก็เลยใช้เวลานิดนึงนะคะ คนส่งมาไม่ท้อนะคะ คนลอกก็ไม่ท้อเหมือนกัน <laughs> นี่แหละจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวมิวก็จะเอามาต้มแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวมิวก็กำลังนี่แหละจะต้มน้ำอยู่นะ แล้วก็จะเอาอันนี้แหละไปลวก เอาอีลอกนะคะมาลวกจ้ะ อีลอกกับหม้อลวกนี่ประมาณเท่าๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ลวกไม่นานจะลวกประมาณสี่นาทีนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเอาให้เปื่อยมากนะ เพราะว่าเราก็จะต้องเอาไว้แกงอยู่จ้ะ แกงมันก็ต้องนานอีก เดี๋ยวมันจะเปื่อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการลวกนะคะ มิวก็จะเอาอีลอกนี่แหละจะมาลวกประมาณสี่นาทีนะคะ มิวจะไม่ให้เปื่อยมากนะคะ เราก็
ค่ะ
ลวกเอาน้ำเมือกแล้วก็ความคันมันออกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้แกงอยู่นะคะ ก็เลยจะไม่ลวกนานจ้ะจะเปื่อยเอานะคะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยจ้ะ นี่แหละจ้ะ มิวก็จะทำแล้วก็ รอให้มันเย็นนิดนึงนะคะ พักเอาไว้แป๊บหนึ่งจ้ะรอให้เย็นแล้วมิวก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ มิวก็จะแบ่งออกให้ได้ประมาณสักสามนี่แหละจะสามถุงนะคะ แล้วก็จะใส่ในช่องฟรีซจะเอาไว้กินประมาณสามครั้งนะ วันไหนที่มิวอยากกินนู่นละจ้ะ เดี๋ยวค่อยจะแกงนะคะ ถ้าให้ดีก็จะต้องมีเห็ดเผาะด้วยนะคะ หรือว่าเห็ดถอบนั่นเองจ้ะ ถึง ถึงจะอร่อยนะคะนั่นแหละมิวก็เลยแบบเอ่อเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละจ้ะ ส่วนผักติ้วนะคะ มิวก็ จะเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ ยังจะไม่ลวกวันนี้ก็จะเอาไว้ลวกวันหลังนู่นเลยจ้ะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ
มิวจ้ะ
เพราะว่าวันนี้ทำได้แค่อีลอกก่อนจ้ะเดี๋ยวมิวก็จะความสะอาดนะคะ
จะต้อง
แล้วก็จะออกไปข้างนอกแล้วจ้ะเดี๋ยวลูกค้ามานะคะมิวก็จะต้องเอ่อเตรียมของ standby อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะคะ เราก็จะต้องทำความสะอาดอยู่เสมอจ้ะเดี๋ยวลูกค้ามาเอาไม่ทันนะคะ อย่างที่บอกไปนั่นแหละจ้ะผักติ้วนี่นะคะมิวก็จะมัดใส่ถุงเอาไว้เนาะจ้ะแล้วก็จะไปใส่ในตู้เย็นเลยนะคะ ส่วนอีลอกเนี่ยมิวก็พักเสร็จนะคะ ก็จะเอามา ทำใส่ถุงเป็นแพ็คนี่แหละจ้ะสามถุงอย่างที่มิวบอกไปนะ นี่นะจ๊ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะมิวเอาบรรยากาศมาให้ดูจ้ะสำหรับใครไม่กินอีลอกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีใครไม่รู้จักอีลอกไหมที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่อีสานนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์อีลอกก็เริ่มออกแล้วจ้ะแม่ก็ให้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละจ้ะแกมีบ้านอยู่ติดกับโคกเลยนะคะ ติดกับท้ายๆหมู่บ้านนู่นเลยจ้ะแกก็รู้จักนะคะว่าที่ไหนมีอีลอกนะคะ อาหารหรือว่าผักป่าเกิดอออยู่ที่ไหนนะคะ แกก็จะรู้หมดก็จะประมาณนี้แหละจ้ะสำหรับวันนี้นะคะ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้มิวก็ต้องขอตัวไปแล้วจ้ะทุกคนฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยจ้าคลิปนี้มิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ